ค่ะ session ต่อไปนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจาก อาจารย์สันสนีดีภัยนะคะ จะมาพูดถึงในเรื่องของ sepsis management กับการเชื่อมโยงของ network ที่ทำใน จังหวัดขอนแก่น แล้วก็เขตสุขภาพนะคะ ว่าทำอย่างไรแล้วก็มีขั้นตอนหรือว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี้ยได้มาอย่างไรนะคะ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมประชุมนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับเวทีนี้เวลากลับมาที่นี่ก็เหมือนกลับมาที่บ้านทุกครั้งนะคะเนื่องจากเรามี connection ข้อดีของการทำงาน Sepsis คือสร้าง connection นี่แหละค่ะทำให้เรามีการพัฒนางานยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็จากเขต 8 มาที่เขต 7 นะคะจากที่อาจารย์สุรพันธ์ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดเราก็มาดูที่ part ของพยาบาลว่าพยาบาลมีส่วนสำคัญตรงไหนในแต่ละจุดของ Sepsis นะคะจากตรงนี้ก็คือในทุกๆ part ในทุกๆพศที่เราจัดการเรามีวงล้อในการจัดการเป็นแบบ PDCA แล้วก็ร่วมกันพัฒนานะคะจับมือทุกภาคส่วนกับทีมสหสาขาวิชาชีพทุกท่านนะคะจนถึงทำให้เกิด Sepsis นะคะในส่วนของเขตสุขภาพที่ 7 จังหวัดขอนแก่นแล้วก็โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะขอสไลด์ต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของกิจกรรมแล้วก็มาตรการที่เราดำเนินงานนะคะพูดถึง Network นะคะหรือ Connection เราก็จะมี Node Strengthening ซึ่งในการพัฒนาจากที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดก็จะมีเพิ่มคือในส่วนของพยาบาลเราจะมีการทำ chart review ทำ Trigger Tool นะคะทั้งเขตทั้งจังหวัดขอนแก่นนะคะอันนี้คือเราขับเคลื่อนของจังหวัดก่อนแล้วก็ในการขับเคลื่อนของ Early Warning Sign นะคะเราพัฒนามาจาก SOS Score จนถึงเป็น New Score นะคะเป็นทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็ขยายไปทั้งเขตสุขภาพที่ 7 ค่ะแล้วก็การเตรียม ICU เพื่อรองรับผู้ป่วยนะคะในการจัดการการเข้าถึง ICU ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จัดตั้ง RRT นะคะให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ อะไรค่ะ ค่ะในส่วนของการพัฒนานะคะจะพูดถึงไม่ได้ก็คือ process management ของ Sepsis นะคะซึ่งเราแยกออกมาก็คือเรามี Rapid Response System นะคะ ซึ่งอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วคือในทุกๆการขยับของ Rapid Response System เราก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ดูจากปัญหาแล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะคะซึ่งถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีจากที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องพัฒนาเรื่อยๆค่ะต่อมาก็คือจะเป็นการใช้ Sepsis Bundle นะคะซึ่งเรามีโปรโตคอลค่ะแล้วก็ในส่วนของพยาบาลเราจะมีการทำ conference แล้วก็ในส่วนของการทบทวนตัวชี้วัดนะคะในแต่ละรายเดือน แล้วก็เรื่องของ Network นะคะ เราก็จะมีการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพัฒนาเป็นโปรแกรม nRefer แล้วก็ทำเป็น dashboard นะคะ แล้วก็ Education นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เรามี YouTube ในการที่จะถ่ายทอดนะคะ เรื่องความรู้ของ sepsis ทั้งภาคผู้ปฏิบัติภาคประชาชนนะคะ แล้วก็มีสื่อการเรียนรู้ต่างๆ Elective Team ใช่ค่ะ เรามีทีมนะคะที่จะเข้มแข็ง แล้วก็ Prevention ตรงนี้ค่ะ เรามองที่การบูรณาการ Web Bundle หรือว่า Nurse Driven Weaning Protocol หรือ Early Warning Sign นะคะ ในส่วนของอันนี้จะเป็นไทม์ไลน์ของ Sepsis Data แน่นอนว่าการที่เราจะพัฒนา Sepsis ถ้าเราไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลในเครือข่ายทำให้ Data ที่ได้มันก็จะไม่ต่อกัน อย่างเช่น นางกออยู่โรงพยาบาลหนึ่งแล้วมาที่โรงพยาบาลหนึ่งนางกออาจจะเป็นชื่อซ้ำแต่ถ้าเกิดเราใช้ Data ทำงานร่วมกันเราจะมีระบบ feedback นะคะ ซึ่งไทม์ไลน์ของเราก็พัฒนาตั้งแต่ปี 61 ก็คืออย่างเช่นว่าเราใช้ manual ก่อน แล้วก็สมุดเก็บ หลังจากนั้นเราก็ทำ Google Form ทำง่ายๆค่ะ แล้วต่อมาเราใช้โปรแกรมค่ะของ Sepsis โปรแกรม แล้วต่อมาตอนนี้คือเราพัฒนาเป็น nRefer ค่ะ ตอนนี้กำลังพัฒนาโปรแกรมนะคะ แล้วก็มี dashboard เพื่อที่จะดูตัวชี้วัดต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนนี้พยาบาลมีส่วนในการทำโปรแกรมทั้งหมดนะคะ ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของพยาบาลนะคะ พยาบาลแน่นอนว่าในส่วนของนิยามพยาบาล พยาบาล Bedside Nursing Care การเตรียมความพร้อมต่างๆ ให้กับคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้หรือว่าการฝึกทักษะ แล้วก็การให้ความรู้ต่างๆนะคะ แล้วทีนี้มุมมองของพยาบาลในการพัฒนา sepsis นะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ เหมือนต้นไม้ที่เราต้องรดน้ำพรวนดิน เพื่อที่จะให้เติบโตนะคะ น้องก็เหมือนกัน เราต้องมีการฝึกสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรแกรม การเตรียมทีม การสร้างกระบวนการเรียนรู้ การจัดอบรม การ training หรือแม้กระทั่งทักษะในการสื่อสารร่วมกันกับทีมสหสาขาวิชาชีพ อันนี้จะเป็นกองการพยาบาลนะคะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่เราขับเคลื่อนของพยาบาลเอง คือระดับความสำเร็จของสถานบริการสุขภาพที่การดำเนินงาน การประเมินภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดในหอผู้ป่วยในนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่การตั้งนโยบาย การปฏิบัติตามแนวทาง การติดตาม การวิเคราะห์ แล้วก็การรายงานผล ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราทุกคนที่ในโรงพยาบาลระดับ A แล้วก็ระดับ S ต้องมีการติดตามนะคะ แล้วก็ส่งตัวชี้วัดนะคะ ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ในส่วนของการพยาบาลนะคะ ของโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ขอสกัดออกมาเป็น Process ที่เราทำเชิง process เราขอออกมาเป็น 6A นะคะ A แรกก็คือ assess ก็คือประเมินค้นหาแหล่งติดเชื้อให้ได้ A ที่ 2 คือ antibiotic ค่ะ A ที่ 3 คือ action action ตรงไหนก็คือการให้สารน้ำ A ที่ 4 ก็คือ aware การเฝ้าระวังภาวะทรุดลงทางคลินิกนะคะ หรือว่า specific clinical risk ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือ assess คือการส่งข้อมูลให้เหมาะสมค่ะ แล้วก็ assurance นะคะนี่สำคัญมาก การนิเทศติดตามค่ะ ก็คือการค้นหานะคะ เราจะค้นหาแหล่งติดเชื้อให้ได้ ดังนั้นเราก็จะมีการวินิจฉัยจากแพทย์ได้ถูกต้อง แล้วก็จัดการเชื้อได้ถูกต้องนะคะ ซึ่งหลักการของการดูแล sepsis ของการค้นหาแหล่งติดเชื้อของพยาบาลคือ ต้องค้นหาให้ได้ภายใน 15 นาทีค่ะ แล้วก็ในการสื่อการเรียนรู้ตรงนี้คือเรามีที่บอกว่า YouTube ให้ภาคประชาชนเราต้องรู้ แล้วก็ภาคปฏิบัติต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไร ในส่วนของการดูแหล่งติดเชื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็ antibiotic นะคะไทม์ไลน์ของการให้ antibiotic เราก็พัฒนาเรื่อยๆจาก 1 เราก็ให้เป็น broad spectrum อย่างที่บอก แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปี 67 เราอาจารย์พัฒนาขึ้นเป็น Sepsis Order and DUE นะคะ แล้วก็จะบูรณาการทำ RDU ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Action นะคะ Action การบริหารสารน้ำนะคะ ก็คือการเฝ้าระวังการเกิด phlebitis ในกลุ่มเสี่ยง แน่นอนว่าการให้vasopressor มันจะทำให้เกิด risk ที่เกิดขึ้นกับคนไข้เกิด phlebitis ตรงนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะในบทบาทของ nurse ในส่วนนี้เราก็จะมีการสอบสมรรถนะบุคลากร คือจะใช้แนวทางแนวปฏิบัติ แล้วก็ใช้เป็น specific clinical risk มีการ up skill แล้วก็ re skill แบบต่อเนื่องนะคะในทุกๆปีนะคะ หรือแม้กระทั่งทุกๆ ครั้งที่น้องใหม่เข้ามาค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือการ aware นะคะ อย่างเช่น aware ที่บอกก็คือการให้ความรู้แล้วก็การเฝ้าระวังภาวะทรุดลงทางคลินิกนะคะ ตัวอย่างเช่น เราเฝ้าระวังภาวะทรุดลงทางคลินิก เราใช้การไม่เกิด septic shock ในผู้ป่วย sepsis นะคะ เรามี trigger tool เรามี unplanned ICU unplanned CPR แล้วก็ดูเคสที่ไม่สมัครใจอยู่รักษานะคะ ประเด็นที่เกิดขึ้นคือเห็น delay diagnosis แล้วก็ delay treatment นะคะ แล้วก็นำตัวปัญหาตัวนี้มาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ ร่วมกับทีมค่ะ อันนี้คือการนิเทศติดตามนะคะ การนิเทศติดตามเราก็จะตั้งแต่การนิเทศหน้างานกับทีมสหสาขาก็จะท่านอาจารย์สุรพันธ์แล้วก็มีตัวชี้วัดรายเดือนนะคะ สะท้อนปัญหาทำ conference นะคะทำ RCA แล้วก็ในส่วนเครือข่ายค่ะ มีการพัฒนาเครือข่ายนะคะ เพื่อที่จะให้มีการขับดันร่วมกันนะคะ ทั้งเครือข่ายค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ถ้าผลลัพธ์ของพยาบาลอย่าลืมนะคะ nursing outcome ต้องออก patient outcome ต้องออกนะคะ ว่าต้องดูตัวไหน การคัดกรองรวดเร็ว การปฏิบัติตาม CNPG patient outcome คือไม่เกิดภาวะทรุดลง หรือว่าอัตราการเสียชีวิตที่เราเก็บอยู่ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ของเครือข่ายขอนแก่นที่เราใช้ Trigger Tool นะคะ เราสามารถสกัดแล้วก็mapping พื้นที่สะท้อนปัญหา แล้วก็มีการวิเคราะห์จากตัว Trigger Tool ที่ทำแต่ละรายเดือนค่ะ ซึ่งเรามี KPI ในแต่ละโรงพยาบาลให้ส่งตัวชี้วัดตัวนี้นะคะเป็น Trigger Tool แต่ว่าแน่นอนคือถ้าจะผลักดันตัวนี้ไม่ได้ ถ้าสสจไม่มีการพัฒนาร่วมกันนะคะค่ะ อันนี้จะเป็น best practice ที่เราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิจัยที่ท่านอาจารย์สุรพันธ์ได้เสนอไป แล้วก็จะมีวิจัยอีกตัวหนึ่งคือ lactate นะคะ ที่เราจะพัฒนาว่าทำไม lactate มันใช้แล้วมันได้ผลดี ก็คือกระจายไปทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นตอนนี้คือมี lactate ใช้ทั่วทั้งโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็ในส่วนของทิป2นะคะ เราได้รางวัล Good in Change นะคะ ในปี 2564 นะคะ เป็นโรงพยาบาลระดับประเทศนะคะ ในการพัฒนาการดูแล sepsis นะคะ ในส่วนของปีที่แล้วเราได้รางวัลการพัฒนาคุณภาพระดับเขตสุขภาพนะคะ ในระดับ Good Award นะคะ ในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในการดูแล sepsis ในเขตสุขภาพที่ 7 นะคะ ในงานกองการพยาบาลนะคะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าการพัฒนา sepsis จะไม่ได้ผล ถ้าเกิดว่ามันไม่มีทีมในการทำงานนะคะ คือผู้บริหารให้ความสำคัญ แล้วก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน จับมือกันทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็ทำงานทั้งเขตสุขภาพให้ร่วมกัน และที่สำคัญต้องมีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ